ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้นะ แต่คนถามมาเยอะก็เลยตัดลงซะหน่อย ก็ทุกอย่างถ่ายด้วยมือถือนะครับ ร้านที่เราไปวันนี้ก็คือ Lawry's The Prime Rib Bangkok Thailand นั่นเองนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ เราสามารถกดเข้าไปจอง Booking ออนไลน์ก็ได้ หรือว่าสามารถโทรไปก็ได้นะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง วันที่ไปเนี่ยเป็นวันศุกร์ช่วงเย็นนะครับ5โมงเราโทรไปจองไว้ก่อน ซึ่งตอนที่ไปก็คือคนไม่เยอะมากนะครับ มีประมาณ 2-3 โต๊ะนั่นเองนะครับ ร้านเนี่ยจะอยู่ที่เกสรอมรินทร์ชั้น 3 นั่นเองนะครับ เราลงรถไฟฟ้าจากสยามนะครับ แล้วก็เดินมาทางชิดลมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงทางเชื่อมสกายวอล์กก็เข้าไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปประมาณชั้นหนึ่งก็จะเจอร้านแล้ว วันที่ไปเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นแบบแพ็กเกจนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าเราไปโฟกัสอยู่ที่ Lawry's Experience นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือน standard ของเขานะครับ เราไปเนี่ยเราจะไม่สามารถสั่งแบบสั่งเฉพาะเนื้อ 1 จานได้นะครับ เหมือนว่ามันจะต้องแบบเป็นคอร์สนิดนึงนะ อันเนี้ยที่เราดูไว้ก็คือ The Lawry's Experience ก็คือราคา 2,590 บาทนะครับ ก็คือจะได้สลัดกับ main course 1 จานนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดมันก็จะมีนั่นนี่แล้วแต่ว่าเรา adjust ยังไงนั่นเองนะครับ ก็เราสั่ง 2 ชุด ชุดที่1นะครับ ก็คือจะเป็นแบบสลัด 1 ชุด 1 ที่นะฮะ แล้วเนื้อเนี่ยเราสั่งเป็น California Cut ก็คือไม่มีบวกเพิ่มใดๆนะครับ ส่วนชุดที่2นะครับ เราก็เป็นสลัดเหมือนกันนะ แล้วก็เราเลือกเป็นตัวเป็น lobster นะครับ ด้านล่างนะ แบบ half ก็ต้องบวกอีก 700 นั่นเองนะครับ แล้วก็เรามีสั่งแบบเครื่องเคียงเพิ่มก็คือเป็นครีม Spanish ก็เพิ่มอีก 200 นั่นเองนะครับ ก็พอสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเอาขนมปังมาให้นะครับ ขนมปังเนี่ยขอบก็จะแข็งๆนิดนึง แต่เนื้อตรงข้างในเนี่ยก็จะนุ่มๆนะครับ มาพร้อมเนย เนยเนี่ยอร่อยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถขอเพิ่มได้ด้วย
Beetroot chopped egg and homemade sourdough crouton นะครับ ตัวน้ำสลัดนะครับจะมีชื่อว่า Classic Vintage Dressing นะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดที่มาในแพ็คของเขานั่นเองนะครับ เขาก็จะใส่ไว้ในชามเนี่ย แล้วก็หล่อด้วยน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็คนน้ำสลัดให้มันคลุกเคล้านะครับ ผักก็จะมีความกรอบอร่อยนะฮะ เสิร์ฟพร้อมกับส้อมที่แช่เย็น มานะ ครับ
Lawry's The Prime Rib นะครับจะเป็นที่แรกของโลกนะครับที่คิดค้นการเสิร์ฟสลัดก่อนสเต็กนะครับ สาขาแรกนะครับจะก่อตั้งขึ้นที่เบเวอร์ลี่ฮิลส์ครับที่ลอสแองเจลิสครับ ส่วนสาขาเมืองไทยนะครับจะเป็นสาขาล่าสุดของโลกและเป็นสาขาที่ 10 ของเอเชียเลยครับ ตัว spinning bowl สลัดจะ spin บนน้ำแข็งที่มีความเย็นสูงนะครับเพื่อความสดกรอบของผักครับและเสิร์ฟคู่กับตัวส้อมจานที่ผ่านการ chill มาแล้วด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสลัดที่มาอยู่ในเซตนั่นเองนะฮะ ก็มาจานไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ ก็ผักกรอบอร่อย แล้วก็น้ำสลัดคลุกเคล้าได้ดีไม่เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็เขาบอกเวลาทานนี่ก็คือทานปกติก่อนได้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองเพิ่ม สามารถใส่เป็น seasonal pepper ได้นะครับ เขาก็บอกว่าจะเป็นตัวเฉพาะของทาง Lawry's นั่นเองนะครับ พระเอกของวันนี้ก็มาแล้วนะครับ จะเป็น roasted prime rib นะครับ ก็แล้วแต่ขนาดที่เราสั่ง ถ้าเป็น Bangkok Cut เนี่ยจะอยู่ที่ 120 กรัม ก็จะลบไป 600 บาทจากราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Lawry's Cut เนี่ยจะอยู่ที่ 280 กรัม ก็คือบวกอีก 1,000 แต่ว่าที่เราสั่งก็คือเป็น California Cut นะครับ อยู่ที่ 180 กรัม ไม่ต้องมีบวกเพิ่มนั่นเองนะครับ
Sorry นะครับ
ได้แล้วนะครับ จานหลักของเราก็คือเป็น roasted prime rib นั่นเองนะครับ เป็นขนาด California Cut นะครับ เสิร์ฟพร้อมมันบดแล้วก็มีน้ำเกวี่ราดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยความสุกระดับ medium นะครับ ซึ่งดูในรูปมันอาจจะดูแบบ เฮ้ย มันไม่สุกหรือเปล่า แต่จริงๆมันสุกแล้วนะครับ ก็กินได้ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับอันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เวลาทานก็ทานกับน้ำที่ราดมาตรงตัวเนื้อนะครับ ก็จะออกเค็มๆมันๆนิดหนึ่ง ก็กินเพลินๆดี ส่วนผักขมเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้นะครับ ว่าเราจะเอารวมจานกับตัว roast prime rib เลย หรือว่าจะให้เขาแยกถ้วยมาให้ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ส่วนจานหลักอีกจานนึงนะครับ ที่สั่งก็คือเป็น lobster นั่นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นแบบซอสไวน์ขาว แล้วก็เป็นคาเวียร์ซอสนั่นเองนะครับ ก็จะมีความซอสมันจะมีความนัวๆเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ แบบเปรี้ยวอ่อนๆเลยนะครับ แบบไม่ได้เปรี้ยวแหลมอะไรนะครับ แล้วก็ตัว lobster ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แบบความสุกกำลังดีแบบดีเลยแหละ แต่ว่าก็ครึ่งตัวไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวทีรามิสุนั่นเองนะครับ ที่เห็นด้านบนที่เสียบอยู่เนี่ยไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ จะเป็นแบบเหมือนขนมปังกรอบๆนะครับ แล้วก็ตัวทีรามิสุทำออกมาได้อร่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกแบบว่าน้อยไปนิดนึง ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัว roast beef นั่นเองนะฮะ ตัว prime rib เนี่ยคือตัวเนื้อทำออกมาได้ดีนะครับ ก็คืออร่อยนะครับ ตรงที่เป็นมันก็แบบรสชาติเข้มข้นแบบอร่อยอ่ะ ก็คือค่อนข้างนุ่มนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่เป็นเอ็นนิดหน่อยที่เคี้ยวไม่ขาดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าการมากินแบบ roast beef อะไรพวกเนี้ยบางทีมันจะได้ส่วนที่ไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งไปนะครับ แล้วก็มันบดก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวน้ำเกวี่ก็ เข้มข้นนะนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูราคาแล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะฮะ ก็จะมีค่าน้ำนะครับ 1 ขวดอยู่ที่230 บาท ตัว Lawry's Experience นะครับ ซึ่งมีเป็น roast beef 1 แล้วก็เป็น lobster ครึ่งตัว ซึ่งต้องบวกอีก 700 อีก 1 นะครับ อยู่ที่ 5,880 บาท แล้วก็จะมีตัวทีรามิสุถ้วยนั้นนะครับ 490 บาท แล้วก็ราคาต้องบวก VAT กับ service ด้วยนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ